คุณ ซักเสื้อตัวนี้ให้ผมหน่อยสิ
คุณก็ซักเองสิ ฉันไม่ว่าง
ให้ผมซักเอง คุณจะบ้าเหรอ ถ้าให้ผมซักเองอ่ะ ผมจะเอาคุณมาเป็นเมียทำไม
นี่ฉันเป็นเมียคุณ หรือเป็นทาสคุณกันแน่
คุณแต่งงานกับผม เพราะฉะนั้น หน้าที่ทุกอย่างในบ้าน คุณต้องเป็นคนรับผิดชอบ เข้าใจไหม
นี่ฉันคงดีกับคุณมากเกินไปสินะ คุณเลยได้ใจอ่ะ งั้นต่อจากเนี้ย คุณอย่าหวังเลย ว่าฉันจะทำในสิ่งที่คุณต้องการอ่ะ
อย่าเดินหนีผมแบบนี้ ผมไม่ชอบ ตกลงจะซักหรือไม่ซัก
ไม่ซัก นี่คุณกล้าลงมือกับฉันเหรอ
เออกล้าสิ
ไหน
ทำไมอ่ะ
ไหน
ฮะทำไม
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมล่ะ
ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
เอาดิฮะ
แม่ แม่ไม่ต้องมาสนใจหรอกผัวเมียเขาทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติ
แกพูดอย่างนี้ได้ยังไง แล้วถ้าเกิดไนท์ทำร้ายจูขึ้นมาจะทำยังไง
แม่
ไหน ไหน หยุดนะไหน นี่แกกล้าทำร้ายเมียเหรอ
ผมก็แค่สั่งสอนมันอะ
ฉันก็กำลังสั่งสอนแก
ก็มันไม่เชื่อฟังผม ผมบอกให้มันเอาผ้าไปซัก มันก็ไม่ยอมไปซัก
คุณไม่มีมือไม่มีเท้าหรือไงอะอะไรอะไรก็สั่งแต่ฉันอะ ฉันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ
ไหน หยุดนะ ใครสั่งใครสอนให้แกทำร้ายเมีย แกไม่เกรงใจแม่ที่ยืนอยู่ตรงนี้บ้างเหรอ
แม่ทำไมไม่ว่ามันบ้าง
ใจไม่ว่าอะไร จูเขาไม่ได้ขาดตกบกพร่องในหน้าที่อะไรเลย เขามีความเป็นแม่ศรีเรือน แล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ดีสักขนาดนี้
ผมแต่งงานกับมัน เพราะอยากให้มันมาปฏิบัติผม ไม่ใช่ให้มันมาปฏิเสธผมแบบนี้
ทำไมแกพูดแบบนี้ แกมีความเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า จูเขาแต่งงานกับแก ก็เหมือนเขามอบชีวิตให้แกแล้ว แทนที่แกจะดูแลจูให้ดี ไม่ใช่มาทำร้ายตบตีเขาแบบนี้
แม่คะ สรุปสองคนเนี้ยใครเป็นลูกของแม่กันแน่อะเอะอะอะไรแม่ก็เข้าข้างแต่พี่จูอะ
ฝนถึงจุจะไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่ในเมื่อเขาแต่งงานเข้าครอบครัวของเรามา เขาก็คือคนในครอบครัวของเรา แม่ถามแกนะ แล้วถ้าวันหนึ่งแกแต่งงาน แล้วผัวแกทำร้ายแก แม่ผัวแกไม่รู้ร้อนรู้หนาว ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่สนใจแก ไม่ช่วยเหลือแก แกจะทำยังไง แกจะรู้สึกยังไง จู ทีหน้าทีหลังอะไม่ต้องไปตอบโต้ไหนหนูเป็นผู้หญิงหนูสู้แรงเขาไม่ได้หรอก
คุณได้ยินที่แม่พูดไหม
แกรอแม่แป๊บนึง ทีหน้าทีหลังอ่ะท่านไหนรังแกหนูอีกบอกแม่แม่จัดการให้
นี่แม่จะตีผมจริงๆเหรอ
ใช่ แม่จะตีแก ถ้าแกไม่อยากโดนตี ส่งบัตร เอ ที เอ็ม มาเดี๋ยวนี้ เร็วๆ รหัส
รหัสบัตรวันเกิดผมครับ
จุแม่ได้บัตร เอ ที เอ็ม มาละ วันนี้แม่จะพาหนูไปกินของอร่อยๆแล้วก็พาไปซื้อของสวยๆงามๆไปช้อปปิ้งกันเถอะ
แม่ ทำไมแม่ทำแบบนี้เนี่ย
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ฉันก็จะทำให้แกได้รู้ไงว่าการที่จุแต่งงานเข้ามาบ้านเราเขาแต่งงานกับแกก็เพราะเขารักแกเชื่อใจแกว่าแกจะดูแลเขาได้ แต่นี่อะไรฉันเห็นแกใช้จุทำงานทั้งวันทำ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 สั่ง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  แม่จะบอกอะไรให้นะถ้าแกทำดีกับจุ จุก็จะทำดีกับครอบครัวเรา จำไว้นะไหนการที่แกสั่งเมียทำนู่นทำนี่ไม่ใช่สามีที่ดีไม่ใช่สามีที่เก่งแกคิดว่าเจ๋งเหรอ สามีที่รักเมียดูแลเมียเอาใจเมียต่างหากล่ะถึงจะเป็นสามีที่ดีสามีที่เก่ง รวยซะด้วย ไปจุไปกันเถอะ เก็บซะด้วย ไปกันเถอะลูก